เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมได้มาแล้วทุกคน ตอนนี้เหมือนหญิงสาวปริศนาจะปรากฏออกมาให้ผมเห็นต่อหน้าต่อตานะ จู่ๆผมก็เห็นแบบ มาเล่นน้ำแล้วนะผมไม่รู้ว่าหญิงสาวปริศนานี่โผล่มาจากไหนนะ จู่ๆก็โผล่มาให้ผมเห็นเลยนะ เหมือนเมื่อกี้ผมเดินมา อาจผมมองไม่เห็นหรือเปล่า แต่ตอนนี้เหมือนผมเห็นแล้วทุกคน จู่ๆก็โผล่มาให้ผมเห็นนะทุกคน ผมตกใจมากเลย ครั้งแรกผมคิดว่าผมจะไม่เห็นแล้วนะวันนี้ ก็สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ผมก็แบบจะกลับมาดูหญิงสาวปริศนาอีกครั้งนะครับผม ที่ผมเห็นเล่นน้ำกลางป่าอยู่คนเดียวนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับฝั่งไทยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งพม่าอีกเช่นเคยนะทุกคน ได้อยู่ฝั่งบ้านน้าผมนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศฝั่งพม่าให้ดู แล้วก็ถ่ายกระต๊อบที่ผมได้นอนอาศัยอยู่ฝั่งพม่านะ ผมได้นอนกับน้าผมนะครับผม เดี๋ยวเอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางไปหาหญิงสาวปริศนาในกลางป่าลึกนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะออกเดินทางคนเดียวนะครับผม น้าผมก็แบบตอนนี้กำลังหุงข้าวทำกับข้าวอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศที่ผมได้นอนพักอาศัยแล้วก็บ้านน้าผมนะทุกคน เดี๋ยวเอางี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินลงตามห้วยเส้นนี้นะทุกคน ที่อยู่ในป่าลึกนะผม ไปดูหญิงสาวปริศนาคนนั้นอะ ไม่รู้จะยังอยู่อีกที่เดิมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเห็นอีกไหมทุกคน เอางี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันไปต่อนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งฝนตกเสร็จนะทุกคน แล้วผมก็แบบผมจะไปดูแบบหญิงสาวปริศนาคนนั้นว่ายังอยู่ไหม เอางี้ไปกันดีกว่าทุกคน นี่นะผม บ้านที่ผมได้นอนพักอาศัยนะ นี่ครับ ก็มีคุณตากำลังทำกับข้าวอยู่นะ นี่นะผม กำลังหุงข้าวนะ มี เอางี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเดินเข้าป่าไปแล้วนะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งออกมาจากหมู่บ้านนะผม ตอนนี้ผมจะเดินทางลงไปตามร่องห้วยที่ผมเจอหญิงสาวปริศนานะผม นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินตามเส้นนี้ไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นพืชผักที่นะครับผม ฝั่งพม่าที่ปลูกไว้นะ มันจะมีพวกกล้วยพวก แล้วก็มีกระต๊อบด้วยนะทุกคน กระต๊อบที่ผมได้มานอนเล่นนะผม นู่นนะกระต๊อบ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นู่นนะกระต๊อบที่ผมได้ถ่ายเมื่อวานนะ วันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปดีกว่า ตอนนี้ฝนก็เพิ่งตกเสร็จนะครับผม นี่นะ กำลังเปียกๆอยู่เลยนะ นี่นะผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจาก บ้านนาผมนะฝั่งนู้นนะผม ฝั่งนู้นเลยนะ เราต้องเดินเท้าเข้ามา ในป่าอีกไกลนะเพราะแถวหมู่บ้านที่ผมได้อยู่อาศัยฝั่งพม่านะผมมันติดกับป่าลึกเลยนะแล้วก็ติดกับแม่น้ำใหญ่ด้วย นี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าผานะผมหน้าผาสูงมากเลยนะผม นี่นะครับผม ฝนก็เพิ่งตกเสร็จนะดูทุกคนใบไม้เปียกมากเลยนะ ดูทุกคนแบบหน้าผาแบบใหญ่มากนะ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในป่าคนเดียวนะผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฝั่งพม่านะผม แม่น้ำนี้เราสามารถมาหาหญิงกระรอกได้เลยนะผมฝั่งเนี้ยเพราะมันไม่ได้อยู่ฝั่งไทยนะเราสามารถ แบบหาเก็บของป่าแถวนี้เพื่อไปกินได้นะ บางทีก็เราก็แบบมาหาเต่าแบบนั้นต้องหาข้างๆน้ำนะพวกเต่าพวกตะภาพน้ำอ่ะครับผม แบบเราสามารถ ตามหาแถวแม่น้ำนี้ได้นะเพราะแม่น้ำนี้มัน ไหลมาจากแต่ข้างบนนู่นเลยนะครับผม วันก่อนผมเห็นหญิงสาวปริศนานะครับผม เล่นน้ำอยู่ข้างล่างนี้ที่ผมจะลองเดินไปดูอีกครั้งนะไม่รู้ผมจะเจอหรือเปล่า แต่ตอนนี้แบบ บรรยากาศเปลี่ยวมากเลยนะแล้วก็การอยู่ในป่าคนเดียวที่แบบอันตรายพอสมควรนะครับผม นี่นั่นเป็นรอยตัดไม้ของชาวบ้านฝั่ง แถวนี้นะครับผม บรรยากาศก็แบบ อ๋อทุกคนมีกล้วยไม้ป่าด้วยนะทุกคน นี่นะกล้วยไม้ป่านะผม ใครที่ไม่เคยเจอนะอันนี้มัน เป็นกล้วยไม้อะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้จักชื่อนะแต่สามารถเอาไป ประดับใน หน้าบ้านได้นะกล้วยไม้พวกนี้สวยนะทุกคนตอนที่มันจะมีดอกสีคล้ายๆชมพูนะ น้ำก็ใสมากเลยนะ นี่นะ โหวันนี้แปลกมากเลยนะทุกคน วันก่อนผมเห็นหญิงสาวปริศนาเล่นน้ำตรงนี้นะ ไม่รู้วันนี้ผมไม่เห็นแล้วนะ ไม่รู้วันนี้ผมจะ ไม่รู้ว่าคือใครกันแน่นะเมื่อวันก่อน ผมมาผมก็เห็นเล่นน้ำอยู่นะ แปลกมากเลยนะวันนี้ เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็แบบทิ้งกล้องไว้นะทุกคนแล้วก็ผมจะเดินออกไปข้างนอกนะกลัวว่าหญิงสาวปริศนาจะไม่ออกมาให้ผมเห็นนะครับผม ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วนะครับผม เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมได้มาแล้วทุกคน ตอนนี้เหมือนหญิงสาวปริศนาจะปรากฏออกมาให้ผมเห็นต่อหน้าต่อตานะ จู่ๆผมก็เห็นแบบ มาเล่นน้ำแล้วนะผมไม่รู้ว่าหญิงสาวปริศนานี่โผล่มาจากไหนนะจู่ๆก็โผล่มาให้ผมเห็นเลยนะ เหมือนเมื่อกี้ผมเดินมาอาจผมมองไม่เห็นหรือเปล่า แต่ตอนนี้เหมือน ผมเห็นแล้วทุกคน จู่ๆก็โผล่มาให้ผมเห็นนะทุกคนผมตกใจมากเลยครั้งแรกผมคิดว่าผมจะไม่เห็นแล้วนะวันนี้ ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะเล่นน้ำนะ ตอนนี้เขายังไม่เห็นผมนะทุกคนผมยังไม่ออกไปให้เขาเห็นนะตอนนี้ผมแอบตั้งกล้องทิ้งไว้นะ ตอนนี้เขายัง ไม่ได้มองมาทางผมนะ ไม่รู้ว่า ต่อจากที่เขาเล่นน้ำเสร็จเขาจะไปไหนนะทุกคนผมจะสังเกตนะ วันนี้ผมจะตามเข้าไปให้ได้นะว่าเขาไปที่ไหนกันแน่นะทุกคนผมก็อยากรู้ว่าเขาพักอาศัยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะผมจะได้แบบตามหาเขาถูกนะแต่ในหมู่บ้านนี้ผมไม่เห็นเลยนะทุกคน ผมไม่เห็นผู้หญิงคนนี้เลยนะ วันนี้แบบ ผมเดินเข้าป่าแต่เมื่อวานแล้วทุกคนผมก็มาเห็นนะแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะที่เขาปรากฏตัวมาให้ผมเห็นนะ เป็นเรื่องที่แบบบังเอิญมากเลยนะทุกคน แบบจู่ๆก็มาเจอหญิงสาวปริศนากลางป่านะ ผมก็แบบ น่าจะเป็นครั้งแรกของชีวิตผมนะที่ผมได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ มันกำลังจะเล่นน้ำอยู่นะทุกคนมันกำลังจะถูตัวนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะแอบตามไป ตามเข้าไปนะไม่รู้เขาจะไปไหน ตอนนี้เขายังไม่เห็นตัวผมนะ หลังจากที่เขาเล่นน้ำเสร็จผมก็จะแอบตามเข้าไปเลยนะไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปทางไหนกันแน่นะอันนี้ผมต้องสังเกตให้ดีๆนะ มันตอนนี้เขาเล่นน้ำยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีนะก็หญิงสาวปริศนาคนนี้ ผมจะเข้าไปหาเขาก็ผมก็แบบกลัวว่าเขาจะตกใจแล้วก็หายไปนะ ผมก็เลยแบบต้องแอบตั้งกล้องนะครับ ผมก็อยากจะเข้าไปทำไปนั่งคุยกับเขานะแต่ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้นะ กลัวเขาจะไม่ปรากฏตัวมาให้ผมเห็นอีกนะ เดี๋ยวรอให้แบบ ผมไปทำความรู้จักกับเขาเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบจะได้ แบบคุยกับเขารู้เรื่องนะตอนนี้ เขายังไม่ได้เห็นหน้าผมเลยนะ ผมยังแอบอยู่ในป่านะผมตอนนี้ ผมกลัวว่าเขาจะตกใจกลัวแล้วก็หนีเข้าป่าไปนะ ตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างเย็นมากนะไม่รู้ว่าเขาไม่หนาวนะ แต่ตอนนี้ผมหนาวมากเลยนะ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาถึงนี้ผมใช้เวลาแบบ ไกลพอสมควรนะทุกคนแบบอยู่ตั้งแต่บ้านนาผมนะผมก็เดินเข้ามาจากป่านะก็ไกลพอสมควรอยู่นะ ตอนนี้เหมือนแบบเขายังเล่นน้ำไม่เสร็จนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นน้ำนานมาก วันนี้ผมจะแอบตามเขาไปให้ได้นะ ผมจะได้รู้ว่าเขา พักอาศัยอยู่ตรงไหนนอนตรงไหนนะครับผม เหมือนตอนนี้เขาจะลุกไปไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะสังเกตเอานะ เฮ้ยทุกคน เหมือนตอนนี้หญิงสาวปริศนาจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมจะจอดรีบตามหญิงสาวปริศนาเดินเข้าป่านะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะ ทุกคน เขาเดินเข้าไปฝั่งนู้นแล้วนะ หายไปไหนวะ ต้องรีบตามไปดูให้ได้นะ เฮ้ยทุกคน ผมว่าแล้วทุกคน แปลกมากเลยนะทุกคนดู เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้นเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แปลกมากเลยนะผม เฮ้ยทุกคน ผมเจอแต่เสื้อผ้าเก่านะทุกคน เฮ้ย หรือว่าทุกคน ดูทุกคนมีเสื้อผ้าเก่าด้วยนะ หญิงสาวปริศนาคนนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ จู่ๆก็เดินหายไปเลยนะครับผม อุ้ยแปลกมากเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมยังเห็นเดินมาทางนี้เลยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างฝั่งนี้มันเดินลงไปไม่ได้นะ มันมีหนามนะ ดูทุกคน อุ้ย เหมือนตอนนี้ผมจะเห็นผ้าเหลืองนะผม นี่นะ ไม่รู้ผ้าเหลืองอะไรนะครับผม จีวรพระหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้หญิงสาวปริศนาคนนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม เอางี้ทุกคน ผมว่าตอนเนี้ยเริ่มจะไม่ดีแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าหญิงสาวปริศนาจู่ๆก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะ จากที่เมื่อกี้เล่นน้ำตรงนี้นะ อุ้ยแปลกมากเลยนะ ผมเดินตามไม่ทันเลยทุกคน เอางี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับไปบ้านนาฝั่งพม่าก่อนนะทุกคน ตอนเนี้ยเริ่มจะไม่ปลอดภัยกับผมแล้วนะ จู่ๆหญิงสาวปริศนาก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยเลยนะ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ผมจะมาตามหาความจริงให้ได้นะ ก็หญิงสาวปริศนาคนนี้ เดี๋ยวผมจะมาอีกรอบนึงทุกคน ผมจะมาแบบ คราวเนี้ยผมจะมาแบบ มาแบบตอนเขาเล่นน้ำแล้วก็แบบเผลอๆนะทุกคนแล้วผมจะแอบจับตัวเขาเลยทุกคน เดี๋ยวผมตอนเนี้ยผมต้องรีบกลับไปก่อนทุกคนเหมือนจะไม่ปลอดภัยละ เหมือนตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าคนเดียวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต จบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมาตามหาหญิงสาวปริศนาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีนะครับผม